โรงเรียนไปทางนี้นะครับ บ้านเราก็อยู่นี่นะ ใกล้โรงเรียนมากเดินจากบ้าน ตรงไปถึงโรงเรียนเลย อ่า อันนี้ก็ ลูกสาวนะครับนะ ทุกวันเดินไปโรงเรียนยังไง
ก็เดินจากบ้านแล้วก็ตรงไปข้ามถนนแล้วก็ถึงโรงเรียน
อ๋อ เดินกี่นาที
แล้วแต่พวกส่วนใหญ่ก็สามนาทีถ้าสายก็วิ่งเอา ส่วนใหญ่ก็สาย แต่ทุกคนก็สาย
กี่ร้อยเมตรอ่ะกี่
สามร้อย
เหรอ
สามร้อยสี่ร้อย
สามร้อยนะ
แต่โรงเรียนมันใหญ่งั้นถ้าเรียนชั้นบนก็ต้องเผื่อเวลาเดินขึ้นไป
อ่า
แต่หนูเรียนชั้นล่าง
อ๋อ อ๋อ ชั้นบนก็ต้องนั่นไปอีกแล้วไม่เคยเรียนชั้นบนเหรอ
อืม เรียนชั้นบนตอนบ่าย
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวช้าหน่อยเดินไม่ทัน
ก็แล้วแต่ว่ามี
อ่ะใกล้ๆอ่ะ กี่ปีนี่รู้ไหมว่าเมื่อเมื่อวานนี้แม่บอกว่าเป็นสองปีครบสองปีพอดีที่มาส่งเมย์มาเรียน
อ๋อเหรอ
ใช่เมื่อวานนี้
อืม
เห็นแม่เขา เตือนขึ้นมาในมือถือ
อ๋อ
ว่าเป็นสองปีพอดี นี่กำลังทดสอบว่าเดินกี่นาทีก็ประมาณสามนาทีจริงๆนะ
ปกติหนูเดินสับๆหนูเดินไง
<laughs>
เขาหยิบเจอเพื่อนแล้วก็จะเดินคุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆทุกคนเขาก็เดินจากซอยเนี้ย
เหรอ
คนที่อยู่บ้านหลังๆเขาก็ใช้ซอยนี้เดินมาโรงเรียนหมด
อืม
บ้านแถวนี้ก็เด็กก็ไปโอ๊กเบย์กันหมดทุกคน
อ๋อ แล้วถ้าถ้า เราเป็นประชากรในโอเป ไปก็แบบไม่ต้อง จ่ายเงินอะไรเพิ่มเลยใช่ไหม
ไม่แต่ก็ต้องเสียค่า tax
อ่าเออก็ต้องจ่ายภาษี
แล้วก็
เขา
tax Oak Bay แพงที่สุด
โอ้เหรอ
หนูไม่แน่ใจคือมันเป็นย่านที่แบบส่วนใหญ่ต้องมีคนหามีฐานะถึงจะอยู่ได้เพราะว่าค่าครองชีพย่านนี้สูง
อืมค่าครองชีพก็แพงบ้านก็แพง
อืม
กินอยู่ก็แพงใช่ไหม
อพาร์ตเมนต์แบบเนี้ยก็จะแพงกว่าอพาร์ตเมนต์ปกติ เพราะว่า area มันดี
อ๋อ นี่ก็ถ่ายให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดใครมาเรียน Oak Bay High ก็ต้องหาบ้านอยู่แถวนี้หา host อยู่แถวนี้ จะได้สะดวกมาเรียนนะอ๋อนี่จะถึงแล้วนะฮะ นี่ก็มา นี่ไงถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปโรงเรียนเราจะเดินมาแค่นี้ ก็ประมาณถ้าเดินแบบ speed พ่อก็สามนาทีนะ ถ้า speed หนูก็นาทีกว่าก็ถึงแล้วเนี่ยพอแล้วเดินแค่นี้
เห็นไหม
นี่
นี่ bus stop ก็อยู่นี่
ใครนะ
bus stop
อ๋อ bus stop
ที่นักเรียนเขาบ้านไกลๆมาลงนี่
อ๋อนี่ถึงแล้วอาหารมา นี่นะครับ ไหนวะ อ่า อ่า Oak Bay High อยู่ข้างหลังนะครับ โอเค เอ๊ะถนนบ้านอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาเสียงแหบอยู่ อันนี้ก็เป็น stadium ของเขานะครับ พวกเล่นกีฬาอะไรนะ
เป็นเธอ
นี่ก็ข้าม bus ตรงนี้ ข้ามถนนตรงนี้นะ
อันนี้บัตรเข้า downtown อันนี้บัตรไปยูวี
อ๋อ อันนี้ bus bus นี้ไป UVic อีกอันไป downtown
ฝั่งนู้นมุ่งหน้าไป downtown
อ๋อ โอเค โอเคครับ นี่ครับ อยู่นี่ก็ชอบเดินนะครับ อากาศวันนี้อากาศดีประมาณสัก สิบห้าถึง ยี่สิบ องศานะครับ ก็สามารถเดินได้สบาย วันนี้เขาไปทำธุระกัน ผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเดินไปที่โรงเรียนก็ประมาณ สามร้อย เมตรจริงๆนะครับ ความเห็นผมมาเรียนที่แคนาดาดีนะครับ ดีแต่ว่าต้อง ต้องอดทน ต้องอดทนทั้งร่างกายและจิตใจ ในการปรับตัว อาหารการกิน ความคิดความอ่าน ก็บางทีเราก็เจออะไรไม่ดี พูดตรงๆเจอคน เอ่อ ยังมีความเหยียดเหยียดอยู่ก็ต้อง ต้องอดทนนะฮะ ก็ต้องฝ่าฟันไปได้ ลูกเขาก็อดทนอยู่นะฮะ เขาก็ไม่ค่อยเล่าให้ผมฟังหรอก แต่ก็ได้ยินได้ยินมาเหมือนกันนะครับ แต่โดยทั่วไป แปดสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคอะ นี่ มีป้ายข้ามถนนอยู่นะครับ เราก็จะข้ามถนน ข้ามถนนเลย ไม่คุ้นเลยนะครับว่าที่นี่รถเขาหยุดให้คนข้ามจริงๆนะ ข้ามมาแล้วฮะ <laughs> จากเมืองไทยข้ามถนนทางม้าลายตายนะฮะ มีโอกาส ถูกชนตายได้ นี่ก็ถึงแล้ว ข้ามมาก็ถึงเรียบร้อย นะครับ โรงเรียน Oak Bay High School เขาก็มีมาตรฐาน ที่ดีนะครับ ถ้าถามผมใครอยากมาเรียนมาเลย นะ แล้วก็ ลองดูว่า ความเชี่ยวชาญเขามีตรงกันหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เขาเชี่ยวชาญ อะไรนะครับ แต่เห็นลูกเขาก็ชอบอยู่ที่นี่ ก็เป็นสังคมของเขาเลย อยู่ตั้งสองปีมห้ามหก ไม่มีโอกาสไปถ่าย ให้ดูข้างในนะครับ เพราะถ่ายอยู่ข้างนอกเงี้ย ข้างในก็ไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ดูเอาว่าเรื่องอะไรต่างๆนะครับ แต่ข้างนอกก็โอเคอยู่ เขาไม่ค่อยคุ้นนะฮะ <laughs> คนที่นี่เขาค่อนข้าง private นะฮะ เขาไม่ค่อยคุ้น แล้วก็พยายามแบบ หลบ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 นะฮะ ไม่ให้ติดอย่างเงี้ย